3 ความลับที่จะทำให้คุณสำเร็จ ข้อแรกคุณต้องมีความกระหาย ความกระหายที่ว่านั้นคือความกระหายความสำเร็จนั้นจริงๆ คุณต้องอยากได้มันจริงๆ และคุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ และเมื่อถ้าคุณอยากได้เป้าหมายนั้นจริงๆ คุณก็จะมีความกระหายความสำเร็จนั้นตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีความกระหายที่อยากจะเป็นนักร้อง คุณก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณได้เป็นนักร้อง คุณก็จะพยายามฝึกฝนมันร้องเพลงเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน อยู่ที่ไหนคุณก็จะฝึกฝน หรือแม้กระทั่งการมีประกวดที่ไหนคุณก็จะตามไปประกวดทุกเวที ต่อให้คุณตกรอบ ต่อให้คุณไม่ได้ที่หนึ่ง คุณก็จะไปจนกว่าคุณจะไปถึงดังใจที่คุณตั้งใจไว้ ความลับข้อที่2ก็คือ คุณจะต้องรักษาความกระหายนั้นให้อยู่กับคุณตลอดไป แล้วเราจะรักษาความกระหายนั้นให้อยู่กับเราได้อย่างไร สิ่งเดียวที่จะรักษาได้นั่นก็คือพลังงานในชีวิตคุณ และพลังงานในชีวิตคุณมาจากไหน จริงๆแล้วพลังงานในชีวิตเราก็มาจากนิสัยของเราที่ทำอะไรซ้ำๆ อย่างเช่น เราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่อยากประสบความสำเร็จจริงๆ จะต้องมีพลังงานที่สูงมาก นั่นก็คือจะต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา มีความสุข มีความคิดที่เป็นบวก มีความคิดที่ว่ามันเกิดขึ้นได้ มันเป็นไปได้ และสุดท้าย คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ถามก่อนเลยว่าก่อนที่คุณจะมามีความมั่นใจแบบนี้ คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เปล่าเลย คุณก็ไม่กล้า แต่คุณได้ทำการฝึกฝน ฝึกฝนและทำอย่างเป็นประจำจนเป็นนิสัย และทำให้คุณเป็นคนที่มีพลังงานสูงตลอดเวลา เมื่อคุณเป็นคนที่มีพลังงานสูงตลอดเวลาแล้ว คุณก็จะสามารถรักษาความกระหายให้อยู่กับตัวคุณตลอดไป จนทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย ดังที่ใจคุณตั้งใจไว้ได้ ต่อมาความลับข้อที่3นะคะ ทำมากกว่าที่คุณคิด level up ไปต่ออีก ทำได้อีก คุณทำได้มากกว่านั้น หมายความว่าทุกๆครั้งทุกๆอย่างที่คุณทำ คุณจะต้องดึงศักยภาพ ดึงความสามารถทั้งหมดของคุณออกมา ให้ทำอย่าง 100% หมายความว่าถ้าคุณทำอะไรก็แล้วแต่อย่าง 100% และสำเร็จทุกๆพื้นที่ของคุณที่คุณจะทำต่อไป มันก็จะ 100% ด้วย แต่ถ้าในทางกลับกัน คุณทำอันนี้ 80 อันนี้ 20 อันนี้ 50 สุดท้ายก็ไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่าง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำทุกอย่างให้ได้ 100% ให้คู่ควรกับผลลัพธ์ที่คุณอยากได้ ดังคำพูดที่ว่า คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ